สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neveralonez นะครับผม และเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้คือเกม Outlast part ที่ แปด แล้วนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางกันมาถึงใน part ที่ แปด แล้วนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยเรากำลังเดินทางขึ้นไปชั้น สามนะครับผม แล้วก็ตามหาคุณพ่อมาตินนะครับผม part นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไปเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อผมจำได้แล้ว เรากำลังหนีไอ้สองตัวสองตัวที่มันถือมีดนะครับผม นี่ตรงนี้เราจบคลิป ฟ้าอย่าร้อง ฝนตกหรือนี่ข้างนอกฝนตกครับ คุณผู้ชมครับ อะไรอะไร ใครมากระซิบอีกแล้วนะ น่าจะเป็นคนบ้าสักคนหนึ่ง จะไม่มีอะไรมาหักขาเราใช่ไหมครับ โอเค ทางสะดวก ไปต่อ ผมลืมอัดเวลาอีกแล้วแป๊บนึงนะครับ โอเค ต่อเลย ไป กระโดด เฮ้ยหล่นหล่นหล่น อุ้ยกล้องหล่นกล้องหล่น โอ้ชิบเป่งแล้ว เฮ้ยหล่นลึกเลย เอาใครมาอีกอะ โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอา โอ้โหแล้วเอาไงเนี่ย You need your cam camcorder นะผมก็คือเราต้องการกล้องกลับมาก่อนนะครับผม เพราะว่ามันมืดเกิน เชี่ยแล้วกล้องหล่นลงไปแบบ เอาแล้วไงครับ ไปทางไหนอะทีนี้ แอบใต้เตียงได้ไหม ปีนได้นะครับผม โอเค กล้องหล่นลงไปในช่องนี้ โอ้แล้วเราจะ เราทำไงอะทีนี้ ต้องต้องไปทางที่มันสว่างใช่ไหมครับไปครับ ไปทางไหน ทางที่สว่าง อะไรเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงเหมือนฟูกนะครับผมฟูกหล่น เฮ้ยหายใจแรง ทำไมหายใจดัง อย่าหายใจแรง โอ้ไปไม่ได้มืดเกิน เอากล้องยังไงเนี่ย นี่อะไรเรืองแสง ฟิวส์ ในที่สุดเราก็เจอฟิวส์อันแรกนะครับผมสำหรับ part นี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีไปต่อครับ เราจะเอาฟิวส์เอ้ยไม่ใช่เราจะเอากล้องยังไงเนี่ย งงแล้วทีนี้งงแล้ว งงมาก ทางเนี้ยแล้วเมื่อกี้ใครเปิดประตู เอาอีกแล้วครับผมหลงทาง เกิดการหลงทางขึ้น ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้วะ มันมีแสงอยู่ตรงนั้น ปึ๊บโอเคนี่ที่ไหนนี่นี่คืออะไรล็อกเกอร์หรือเปล่า ห้องน้ำเหรอ มืดจัดไปทางไหนเนี่ย โอเคทางนี้ไม่มืด ห้องน้ำ พังหมดแล้วนะครับ โอเคมีทางลงอยู่ตรงนี้ไป หากล้องด่วนเลย ตรงนี้คืออะไรล็อกเกอร์ โอเคทางนี้ พอไม่มีกล้องแล้วมันแบบหลอนๆน่ะ เฮ้ยใคร อย่านะเว้ย ใครมาวิ่งอีกแล้วครับผม ปึ๊บสว่างสว่าง โอเคสว่างสว่างรอฟรอสว่างก่อนได้ไหม เฮ้ยโอ้โห ตกใจหมดแล้วครับผม โอ้ยขนลุกขนลุก ใครอีกเนี่ย เอ้า มองไม่เห็น ไปทางไหนวะโอ้โหตกใจมากนะครับผมเมื่อกี้ โอเคทางนี้ทางนี้ โอ้ยอยู่ชิดกำแพงไว้ครับเอ้ยหน้าต่างไว้นะครับ จะมีอีกไหมเนี่ยมาหลอกอีกไหม จะมาก็มาไม่กลัวหรอก มาไหม มาดิ อย่าหลับตาคุณผู้ชมอย่าหลับตา หายใจโคตรแรง มองไม่เห็นเลยอย่าหลับตา ไปทางไหนเนี่ย วิ่งกลับไปก่อนครับกลัวกลัวกลัว มาตั้งหลักก่อนมาตั้งหลักก่อนแล้วผมต้องไปทางไหนวะโคตรมืด อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากถังเฮ้ยนี่ไงกล้องเรา หยิบยังไงอะอยู่ฝั่งนู้นเหรอ อย่าหลับตาอย่าหลับตาอย่าหลับตาขอกล้องหน่อยครับโอ้ รอดตายแล้วเว้ย อัดวิดีโอไว้เอ้ยเปิดไฟ เฮ้ยกล้องแตก เฮ้ย มาอีกแล้วครับผมวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ อย่าตามอย่าตาม กลับทางเดิมกลับทางเดิมปิดประตูได้ไหม ปงมันแพ้ประตูครับผมมันแพ้ประตู ใครอีกวะเนี่ยเอ้ยไปเว้ยไปเว้ยไม่สนไม่สนวิ่ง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  ไปทางไหนต่อทางนี้ทางนี้ไหมใช่หรือไม่กล้องก็แตกครับผม โอ้โหหนังชีวิตมากตอนนี้ เพลงก็เล่าหรือเพลงก็เล่าหรือ รอดแล้วไหม ไม่ใช่ทางนี้นี่ อ๋อเราต้องขึ้นข้างบน เพลงอย่าเล่า ขึ้นข้างบนยังไง เอ้ยโอ้โห กระโดดครับกระโดดเอ้าโดนเหรอ ตายนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะต่อให้เราจะล้มลงสักกี่ครั้งมันก็ไม่เจ็บเท่าเราไม่ลุกขึ้นสู้นะครับผม นี่ มาใหม่ดิ ไม่ได้หลอกหลอกรอบนี้นะ วิ่ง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  วิ่งปิดประตูได้ไหมปิดประตู เสียเวลาไป โอ้โหมีแต่คนบ้านะครับผมเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ วิ่งจำทางได้แล้วนะครับ ทางนี้ แล้วก็ปีนขึ้นนี่ ใช่ แล้วก็ปีนอีกได้ไหม ขึ้นไปมาห้องน้ำแล้วเพลงหยุด ถือว่ารอดแล้วนะครับผม พักหายใจแป๊บหนึ่งอุ้ยกล้องเป็นไรวะ โอ้โห เหมือนกล้องจะแตกด้วยนะครับผม อุปกรณ์ของเราเริ่มพัง ทางนี้คือทางที่เรามา ถูกต้องไหม โอเค อ่าแล้วเราก็มาจากทางนี้ใช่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  มีอะไรให้ฟาร์มไหม ไม่มีนะครับผม เราเก็บฟิวมาแล้ว แล้วเราก็ไปทางนี้ต่อเลยใช่ไหมทางข้างบนเราหล่นลงมาอ่าฮะ แล้วก็ทางนี้เปิดประตูได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ แสดงว่าเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนต่อถูกต้องไหมครับ ขึ้น เอ้าติดอะไรเนี่ย โอ้โห ไหนไหนขึ้นยังไงวะ แป๊บหนึ่งนะครับผม หรือว่าขึ้นทางนี้ น่าจะใช่นะครับ จะมีอะไรดักเรา กระโดดดิ เอาลนโอ้โหขึ้นไปไหม ปีน กระโดดสวย ไต่ไปใหม่ครับผม กล้องแตกว่ะ เชี่ยเอ้ยดูดิครับคุณผู้ชมกล้องเป็นรอยอ่ะแบบ เหมือนเหล็กเหล็กแตกเออจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ยรู้แล้วว่ากล้องแตกกระโดดใหม่ได้ไหมเอ้าเริ่มใหม่อีกแล้วเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เปลืองแบตเตอรี่มากค่อยๆไปนะครับ กระโดดไม่ถึงเมื่อกี้ มันต้องมีอะไรที่ผิดพลาดเราต้องไปทางไหนอาจจะไม่ใช่ไปทางนั้น ถ้าไม่ใช่ไปทางนั้นเราไปทางไหนเล่าดูนี่นี่นี่เอาใหม่เอาใหม่ถอยหลังมาหน่อยเว้ย วิ่งกระโดดได้ไหม สวย ขึ้น หาคุณพ่อมาตินใน S Minister Block เรามาอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าบล็อกไอ้นี่นะครับ เรียกว่าบล็อกของผู้ดูแล ถ้าผมแปล ไม่ผิดนะครับผม เราต้องหาคุณพ่อแล้วใช่ไหม มาเลย เจอบอสแล้วครับผมใกล้ได้เจอบอสแล้วแต่ผมว่าคุณพ่อมาตินเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่บอสที่ใหญ่ที่สุดหรอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร โอ้โหแผ่นดินทรุด แผ่นดินทรุดที่เป็นเทพเจ้า ทุย นั่นมันซีอุส เอ้าลงเลย อุ๊ยเจ็บขา อย่าอย่าอย่าดักขา ไม่ใช่อย่าดักหลัง นี่ว่าแล้ว ไข่วะเนี่ย มายืนรอต้อนรับเรา อะไรอะไร เกาหัวเหรอเอาเอาเอา
Only one way out. Only one way.
Only one way Only one way out มีทางเดียวเท่านั้นที่จะหนีไปได้ ก็คือคุณพ่อมาติน
How do you know you're not a patient?
อะไรมึงอ่ะ อย่าตามหลังได้ไหม กลัว ไปครับ โอ้โห มี one way จริง ผมโดน jump scare แน่ ช่องแคบมะละกอ อย่าตามมานะเว้ย อย่า jump scare ด้วย อะไรอีกเนี่ย ฟลอร์สองชั้นสองนะครับผม อุ๊ย อะไรอะ เปิดไม่ได้ เปิดได้ ขวาก็ไปได้ ซ้ายก็ไปได้นะครับผม ผม แต่ผมจะไปทางซ้ายก่อนเสมอ อะไร โอ้ ใครมา ไอ้อ้วน ชัวร์ เดินเสียงดังแบบนี้ หายใจเบาๆ โอ้โห เอ้ย มันเห็นผม วิ่ง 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 แอบได้ไหม เอ้า แอบไม่ได้ โดนแล้วหนึ่งที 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 โอ้โห อย่าตาม อย่า แอบช่องแคบก่อน โอเค โอเค ไป ไป ไปซะ ไปซะ ค่อยๆไปนะครับผม ให้เสียง ให้เสียงหายก่อน เสียงเกมหายก่อน กล้องก็จะพัง เฮ้ย ไปยังเนี่ย โอเค ไป ไป ไปซะ เดินไปเลยเว้ย เพราะมันตรงนี้มันไม่มีอะไร ขอสำรวจห้องซ้ายก่อน อุ้ย กล้องก็จะพัง ห้องซ้ายนี้เหมือนจะไม่มีอะไรหรือเปล่า ใช่ครับ ไม่มีอะไรครับ มีไอ้อ้วนดักอยู่แต่ว่า เสียงโซ่มันอย่างชัด มันพังประตูทางนี้นี่เอง ผมก็ว่าแล้วทำไมผมไม่เห็นมัน นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น เราเข้าขวาก่อน เข้าขวาทางตัน เจริญพรมากนะครับผม เจริญพรจริงๆ แบตก็จะหมด เฮ้ย เข้าขวา แอบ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  เฮ้ย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ตูด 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 โอเค reload ก่อน reload เฮ้ย อะไรเนี่ย ฝน อุ้ย โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว อย่านะเว้ย อย่าหันหลังกลับมา เข้าทางนี้ได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะเข้าท่อเข้าท่อ เข้าเลยไหม เข้าเลยแล้วกันไม่สำรวจอะไรแล้ว โอ้ย ท่อ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตกใจ คนนี่ว่ะ คนหรือศพ ไปทางนี้ก่อนดีกว่าในท่อนี้มันก็น่าจะโดน jump scare ได้อยู่นะครับผมระวังตัวไว้ให้ดีจะมาหรือเปล่าอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย แฟ้มสะสมผลงาน ไม่อยากไม่อยากจะอ่านเท่าไหร่นะครับผมเพราะแปลไม่ค่อยถูกอ่านก่อน ไม่มีของเก่าด้วยวะ อันนี้ You promise me a rose garden คุณสัญญาฉันเกี่ยวกับสวนดอกกุหลาบ เชดดู Excerpt from the diary of Shirley Pearl What โอ้โห เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นประวัติของโรงพยาบาลนี้นะครับผมเอ่อ how can I not remember the, where the cut are coming from ฉันจำไม่ได้ว่า cut นี่กรรไกรเหรอผมไม่แน่ใจนะ cut s แต่ cut ถ้าเป็น verb เนี่ยจะแปลว่าตัดนะครับผมเหมือนว่า มันบอกว่าฉันเนี่ยจำไม่ได้ได้ยังไงว่ามันอยู่ที่ไหนอ่าไอ้ cut เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับผมมันเจ็บลึกมากเฮ้ยหมอ Newhouse บอกฉันว่า that is my fault มันคือความผิดของฉันหมอบอกว่ามันคือความผิดของฉันพูดซ้ำทำไมวะเนี่ยโอ้โหยากว่ะฉันรู้ว่าหมอเนี่ยหมายถึงว่าอะไรช่างมันนะครับผมเอาเป็นบิลลี่ดีมต่อดีกว่าโอ้โห เฮียซินดี้โอ้โห มีสองหน้าด้วยอืมข้ามดีกว่านะครับผม ไปลุยกันต่อ ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมที่แปลได้ไม่ค่อยเก่งนะครับเอาตรงนี้ไม่มีอะไรมีแต่แฟ้มสะสมผลงาน แต่ผมจะรีบ ฝึกภาษาอังกฤษนะครับผม อะไร ใครร้องไม่รู้ ผมจะรีบฝึกภาษาอังกฤษนะครับผมจะได้แปลให้เก่งขึ้น คุณผู้ชมอดใจรอหน่อยนะครับ ทางนี้เรามาโอเคโอ้โหคนนี้น่ากลัวมากเมื่อกี้ตอนซูมเข้าไปเราต้องไปหามันด้วยเหรอ เอาไอ้อ้วนอยู่นั่นโอ้โหดูดิคอหักอ่ะเชี่ยเอ้ยบ้าเกิน ไป ขอโทษครับ เฮ้ยเรามาอยู่ห้องโถงแล้วเหรอภาพนี้เป็นภาพคุ้นๆเป็นภาพที่คุ้นเคยเซฟแล้วนะครับผมตอนนี้สิบหกนาที ที่จับเวลาไว้สิบหกนาที ห้องนี้คือห้องอะไร เฮ้ยเสียงเล้า เสียงเล้าหรือมาก ขอฟิวสักอันได้ไหม ห้องนี้เหรอไม่มีอะไรเลย ขอฟิวสักหนึ่งอันได้ไหม ฟิวจะหมด ไอ้อ้วนกำลังรอเราอยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ยมันเขียนอะไรก็ไม่รู้ เปิดประตู อะไรอะไร
The key to the house
นายคือเขาใช่
behind
ฉัน
theater.
บอกนายได้เลยว่ากุญแจอยู่ที่บ้านของพระเจ้า เพื่อนเด็กเด็กฉันต้องการความช่วยเหลือ อยู่ที่ไหน
Coming! I'm coming!
มาแล้วมาแล้ว อะไรวะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปหากุญแจจาก Recreation Hall นะครับผม ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน Recreation Hall อยู่ตรงไหนครับ ห้องสองหนึ่งศูนย์ มีฟิวไหม ห้องสองหนึ่งศูนย์ โอ้โหศพอีกแล้วครับ เชี่ยมีศพเต็มไปหมด ฟิวก็จะหมด ที่นี่ที่ไหน ห้อง Recreation หรือเปล่า โอ้โห ทางเยอะแยะไปหมด มีที่แอบนะครับผม มีวิทยุ เปิดได้ไหม ไม่ได้ หาฟิวก่อนครับ ก่อนไปต่อ นี่ขึ้นไปข้างบนได้ ไปหาฟิวก่อนเว้ย ห้องสองหนึ่งศูนย์ มีทางไปต่อได้จำเอาไว้ให้ดี Recreation Hall เปิดไม่ได้แน่นอน มันไม่ง่ายอย่างนั้นนั่นสิ แล้วเมื่อกี้ตัวนั้นมันแบบเหมือนสติดีมากเลยนะครับ พูดจริง โอเค ลงไปชั้นล่างได้ ทางนี้คือทางที่เรามา ชั้นล่างจะมีฟิวให้เราสักอันไหม ตกใจนิดนึงนะครับผม ทางล่างไปไม่ได้ โอเค ฟิวหมด ฟิวหมด อดล้างตูด นั่นมันน้ำหมด มุกเก่ามากนะครับผม ใครที่ไม่เคยดูนี่ น่าจะงงกันตามๆกัน ฟิวหมดแล้ว เกม ขอฟิวหน่อยเว้ย ตอนขึ้นบันไดนี้ก็หลอนๆนะครับ โอ้โห มันคงจะไม่หล่นลงไปสินะ อ๋อ ตรงนี้คือทางที่เรามาเมื่อกี้ ใช่ วิทยุแล้วก็ที่แอบ มันมีที่แอบอย่างนี้ หมายความว่ายังไงปึ๊บ อันนี้อะไร ที่แอบนะครับผม reload ได้อีกหนึ่งอัน เฮ้ย เสียงใครลากท่อ เหมือนลากอะไรสักอย่าง เราเก็บไว้นะ ค่อย reload แบบว่าตอนที่มันจำเป็นจริงๆ เพราะมันจะหมดแล้วจริงๆนะครับ เอ้ย มีคนเล่นเปียโน อย่าอย่าอย่าเดินมา อย่าเดินมา กลัวกลัว ไม่คุย ไม่คุยกับใครทั้งนั้น โอ้โห ที่แอบอีกแล้ว ที่แอบเยอะมาก เยอะมากจริงๆ อุ้ย ขอโทษครับ แสบตา เมื่อไหร่จะเจอ save part นี้ก็จะจบตอนที่เรา save นะครับผม reload หน่อยเว้ย มองไม่เห็นเลย ยี่สิบนาทีแล้ว ทางนี้ต่อ ขอฟิวหน่อยเฮ้ย อันนึง ฮึบ เราต้องไปที่ Recreation Hall เฮ้ย เมื่อกี้คนเล่นเปียโนตรงนี้หายไปไหนแล้ว แบตก็จะหมด วิ่งแม่งเลย วิ่งเลย เฮ้ย ไม่รู้ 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 อะไรเอ้า Exit Interview Recording โห เนื้อหาเกมนะครับผม ปีหนึ่งเก้าแปดห้า ไม่รู้ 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 ไม่สน ไม่สน เกี่ยวกับเนื้อหาเกมนะครับผม ผมอยากเล่นให้จบตอนนี้ ปิดประตูนิดหน่อยก็เอาเนาะ เฮ้ย กระซิบว่ากุญแจอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นเกี่ยวกับประวัติโรงพยาบาลนี้นี่แหละ ผมมั่นใจ ทางนี้ไปได้ ข้างบนก็ไปได้ ไปทางไหนก่อนดีวะ ทางนี้ไม่ได้ โอเค ชัดเจนว่าต้องไปทางไหน ขึ้นข้างบน เร็ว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  เปิดไม่ได้แน่นอน แต่ก็อยากจะขอลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะครับผม รู้ว่าเหนื่อย แต่อยากได้ของที่อยู่สูง เฮ้ย มาทั้งเพลงแล้วครับผม มาทั้งเพลงแล้ว กล้องก็จะพัง ขอฟิวเว้ย ขอบคุณครับ ฟิวส์ สะใจ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ บ้าหรือเปล่า บ้า ก็บ้านั่นแหละ โอ้โห แล้วไปทางไหนอ่ะ ล็อกประตูเฉย ฮ่า ฮ่า บ้า บ้าแล้ว ใครวิ่ง ไปทางนี้ได้ จากตอนแรกที่ปิดอยู่ อะไร ไอ้หล่นเฉย เริ่มใหม่ โอ้วิเกี่ยวกับ Project Walrider เหมือนกับว่า Project Walrider เนี่ย น่าจะเป็นแบบว่า โปรเจกต์ที่แบบพลิกชีวิตอะไรแบบนี้นะ ผมเดานะ แต่มันเกิดความผิดพลาดขึ้น ต้องใช่แน่ๆ โอ้ดูดิ ม้วนฟิล์มที่เก่าแก่ แบตก็จะหมด ประหยัดแบตก่อนนะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆเดิน อย่างเงียบ อย่างเงียบ กระโดด ปุ๊บ สวยครับ ที่นี่ที่ไหน เอ้า เปิดประตูให้เราเฉย พอเรามาข้ามมาได้แล้วมันเปิดประตูให้เรา ทำอะไรต่อ ห้องม้วนฟิล์ม อะไรบางอย่างที่เป็นฉายหนังให้เรา เมื่อกี้มันมีคนอยู่ตรงนี้ ไปทางนี้ต่อ ใช่ไหมวะ เอาสับสนอีกแล้วครับผม ไม่อยากกดแบตเยอะ นี่ไง กุญแจ access the third floor นะครับผม โอเค save ยังเนี่ย ขอ save เลยได้ปะ เราต้องไปทางไหนต่อ the key to access อ๋อ ก็คือทางที่ไอตัวนั้นมันออกมา โดดลงไปเลย เอาโดดลงไปเลยไม่ได้หรอ ต้องไปทางนี้อีก ขอโดดลงไปเลยได้ไหม ไม่ได้ว่ะทางขากลับมันต้องมีอะไรดักเราอยู่แน่นอน เย่รออยู่รออยู่อะไรดักดักมาเลยเราโดดลงทางนี้ได้ไหมได้ ปัง แบตก็จะหมด จำทางกลับไม่ได้ มาแล้วครับผม ไอ้ Walrider มันมาแล้วคุณผู้ชม ทางไหนแล้ววะที่เรามา เชี่ยมันให้กลับทางนู้น ตรงนี้มันสว่างเกิน แบตหมด reload ไอ้ Walrider อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่มันอยู่นี่ไม่ใช่ Walrider โอ้โหไออีโต้มันถือดาบมันถือมีดอีโต้ไป เออไปไป อีโต้มีสองตัวถ้าผมจำไม่ผิด ไปทางไหนต่อเรา ไปทางที่อีโต้มาได้ปะ อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าฟิล แต่เราจะออกแล้วไม่ไปแล้ว อย่าเดินมาเว้ย วิ่ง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  วิ่ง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  โอเคถึงแล้วขึ้นชั้นสามแล้ว save แล้วนะครับผม โอเคครับก็ขอจบ part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ part หน้า ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันมีคนมาแป๊บนึงเดี๋ยวขอพูดก่อนตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันมีคนที่ดูผมอยู่ไหมนะครับก็ถ้าใครชอบนี่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโอของผมว่าเป็นยังไงตัดรู้เรื่องไหมนะครับผมหรือว่าดูไม่รู้เรื่องเลยเลยเนี่ยครับก็บอกกันได้นะครับผม ก็ผมขอจบ part ที่แปดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ